ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านครับพบกับ Mommy Teenews เช่นเคยนะคะเจอกันมีข่าวมาอัปเดตให้ฟังกันเป็นประจำเลยนะคะ คลิปนี้แน่นอนจะถึงปีใหม่แล้วนะคะเราอยากรู้กันไหมคะว่ารัฐบาลเนี่ยมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะในช่วงโควิดแบบนี้นะคะยังไงกันบ้างคลิปนี้นะคะรวบรวมมาให้แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามด้วยกันเลยนะคะ การแพร่ระบาดของโควิดที่ยืดเยื้อต่อเนื่องนะคะส่งผลให้เศรษฐกิจในไทยปี หกสี่ ชะลอตัวลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะนักวิเคราะห์หลายสำนักต่างฟันธงว่าเศรษฐกิจในปีนี้คงเดินหน้าไปอย่างยากลำบากนะคะแม้ช่วงต้นปีสถานการณ์ดูเหมือนจะเริ่มคลี่คลายลงนะคะแต่ก็มาเจอคลัสเตอร์ทองหล่อและสมุทรสาครเข้าไปก็ทำให้ดูแย่ใช่ไหมคะ ซึ่งแน่นอนนะคะโครงการนะคะที่นะคะมาช่วยในช่วงนี้นะคะมาดูที่โครงการแรกนะคะคนละครึ่งนะคะโครงการยอดนิยมอันดับหนึ่งของประชาชนนะคะโครงการคนละครึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้ประชาชนและช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้ร้านค้ารายย่อยเป็นการสนับสนุนเศรษฐกิจฐานรากและฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศนะคะผ่านรูปแบบวงเงินในแอปพลิเคชันเป๋าตังไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อวันหรือไม่เกิน สี่พันห้าร้อย บาทตลอดโครงการนะคะโดยนะคะประชาชนก็ต้องออกเงินครึ่งหนึ่งด้วยในการซื้อสินค้านะคะ ซึ่งคนละครึ่งเฟสสามได้รับการโหวตจากประชาชนในกรุงเทพโพลว่าเป็นโครงการที่ดีที่สุดแห่งปีเลยนะคะ ต่อมาค่ะมาที่โครงการเราชนะจัดเต็ม เก้าพัน บาทที่เพิ่งผ่านไปแล้วนะคะโครงการเราชนะมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้ความช่วยเหลือด้านการลดภาระค่าครองชีพให้แก่ประชาชนเพื่อนำไปใช้จ่ายเพื่อการอุปโภคบริโภคนะคะให้มีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจนะคะโดยเราชนะนะคะสนับสนุนวงเงินสิทธิ์ช่วยเหลือให้แก่ประชาชนผู้ได้รับสิทธิ์จำนวน สามสิบสามจุดสอง ล้านคนคนละไม่เกิน เก้าพัน บาทนะคะก็ได้สิ้นสุดโครงการลงไปแล้วนะคะซึ่งก็มีหลายๆท่านที่ได้รับเงินส่วนนี้นะคะ ต่อมาสรุปที่โครงการมสามสิบสามเรารักกันนะคะมนุษย์เงินเดือนจะถูกใจสิ่งนี้มากนะคะเพราะช่วยเหลือนะคะในกลุ่มผู้ประกันตนนะคะมสามสิบสามนะซึ่งมีการช่วยเหลือนะคะเยียวยาให้รายละ สี่พัน บาทซึ่งก็ได้รับกันไปนะคะเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้นะคะล่าสุดค่ะโครงการที่มาใหม่เลยนะคะครม.ได้เห็นชอบเยียวยาผู้ประกันตนมสามสิบสาม มสามสิบเก้าและมสี่สิบอาชีพอิสระในสถานบันเทิงที่ได้รับผลกระทบจากการไม่สามารถทำงานได้อย่างยาวนานนะคะ จำนวน ห้าพัน บาทค่ะเป็นเวลา หนึ่ง เดือนนะคะเขาจะเริ่มโอน ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกสี่ โดยใครที่ได้โดยใครที่ยังไม่อยู่โดยใครที่ยังไม่อยู่ในระบบนะคะให้รีบมาสมัครม สี่สิบ นะและอย่าลืมค่ะจ่ายเงินสมทบภายในวันที่ สิบสี่ มกราคม หกห้า เพื่อรอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะโครงการเพิ่มกำลังซื้อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและกลุ่มเปราะบางนะคะอันนี้นะคะก็คือช่วยเหลือนะคะสำหรับกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรหรือบัตรคนจนแล้วก็กลุ่มเปราะบางนะคะโดยการเพิ่มวงเงินเดือนละห้าร้อยบาทนานสามเดือนซึ่งก็จ่ายไปแล้วนะคะในช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะและอีกโครงการหนึ่งนะคะที่กำลังจะมาใหม่ด้วยเหมือนกันคือเราเที่ยวด้วยกันนะคะเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายนะโดยจะนะคะมีระยะเวลาในการช่วงใช้คือ ยี่สิบสี่ กันยายน หกสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม หกห้า นะคะแต่ตอนนี้มันโควิดเนาะมันก็ไปไหนไม่ได้นะคะนี่ก็คือสรุปนะคะทุกมาตรการนะคะที่เกิดขึ้นในรัฐบาลนี้มีทั้งโครงการที่หมดไปแล้วและโครงการที่กำลังจะมีอยู่นะคะหากใครมีข้อคิดเห็นอย่างไรชอบไม่ชอบชอบโครงการไหนไม่ชอบมาตรการไหนก็แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะคะแต่ขอให้คอมเมนต์อย่างสุภาพนะคะ
ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ที่มีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะแน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะช่วงนี้ออนไลน์กำลังมาแต่ถ้าใครนะคะสนใจแต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะเพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆที่มีคอร์สเรียนพิเศษนะคะซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะจากราคาปกติ ห้าพันแปดร้อย บาทเหลือเพียง เก้าสิบแปด บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะสามารถทักทีได้ตาม ไอ ดี ไลน์ นี้เลยนะคะฝากด้วยค่ะเพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ